ทำไม HR-V จึงเป็น SUV Hybrid ยอดนิยม และเหตุผลทั้งหมดก็สามารถถอดรหัสได้จากชื่อรุ่น HR-V นี้นี่เอง โดย H มาจากคำว่า Honorable ด้วยดีไซน์ที่สวยทั้งภายนอกและภายในทำให้รู้สึกมีหน้ามีตาและมีเกียรติที่ได้ครอบครองรถยนต์รุ่นนี้ มาด้วยกันถึง 6 สีและสีใหม่ กากีแซนมุกหลังคาดำทูโทน ในส่วนของภายในก็ใช้วัสดุคุณภาพสูงพรีเมียม ผิวสัมผัสนั้นให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมมากๆเลย ส่วนดีไซน์ของเบาะนั้นก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตและนั่ง comfortable มากๆเลย อักษรต่อมา R มาจากคำว่า reliable นั่นก็หมายถึงรถยนต์รุ่นนี้มีความน่าเชื่อถือและไว้วางใจได้ ด้วยชื่อเสียงที่มีมาอย่างยาวนานของแบรนด์ Honda และด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของระบบไฮบริดมามากกว่า 20 ปีจนกระทั่งได้ระบบ Full Hybrid eHEV ที่มาติดตั้งและก็ประจำในรถยนต์รุ่นนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีเครื่องยนต์เป็นของตัวเองครับ นั่นก็คือ iVTEC และสบายใจหายห่วงนะครับ ขับเดินทางไปได้ทั่วประเทศ เพราะว่ามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศมากถึง 226 แห่งเลยทีเดียว และเหตุผลข้อที่ 3 นั่นก็คือตัวอักษรตัว V ที่หมายถึง very good รถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะ ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid eHEV ที่ประสานการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ iVTEC ขนาด 1,500 ซีซี กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ถึง 2 ตัวที่มอบกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 131 แรงม้า และแรงบิดที่ 253 นิวตันเมตร ที่ให้อัตราเร่งได้อย่างทันใจ นอกจากนี้ยังมอบอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมสูงถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร โดยการทำงานนั้นก็ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นกำลังหลักถึงเกือบ 100% ทำให้มอบประสบการณ์การขับขี่เหมือนรถไฟฟ้า และยังมอบความคุ้นเคยเหมือนกับรถน้ำมันที่คุณใช้อยู่ เพราะว่าไม่ต้องจอดชาร์จ ดีอย่างต่อมานั่นก็คือระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่มาจัดเต็มถึง 7 ระบบในรุ่นย่อย eHEV RS ที่ทำให้ทุกการเดินทางนั้นเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ ดีอย่างต่อมาก็คือมีความอเนกประสงค์สามารถปรับพับเบาะได้ถึง 3 รูปแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น Long Mode สำหรับการวางพาดของในแนวยาว หรือจะเป็น Tall Mode สำหรับวางของในแนวสูง และ Utility Mode ที่เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระได้อย่างมากมาย ที่พูดมาทั้งหมดคือเหตุผล